นี่ไงบุรุษเหล็กเหรอบุรุษเหล็กเหรอ ระวัง ปักปัก เชี่ย สวัสดีครับกลับมาแล้วกับ Bacon Jameco Channel ผมซึ่งวันนี้เจมจะมาสอนเล่นทางด้านของ Batman patch ใหม่นะผม Batman patch ใหม่เนี่ยถูกทำให้สมดุลแต่จะมองว่าถูก buff นะเพราะว่าจะทำให้แบบว่า skill ทุก skill แรงขึ้นส่วน rune ที่ใช้ก็จะเป็นเจาะร้อยนะผมจะห้อยคีก็ได้หรือไม่ห้อยก็ได้ส่วนพลังแฝงก็จะเอาเป็น curse นะผมพลังแฝงลองให้เป็นสองเหลืองก็ประมาณนี้สำหรับพลังแฝงแล้วก็ rune นะส่วน item ไปดูกันในเกม แต่ก่อนที่ไปชมกันเจมมีอะไรมาแนะนำนะผมนั่นคือนี่เลยนั่นก็คือโปรโมชั่นเด็ดจากเติมเกม .com นะแจกโบนัสเติมเกมผ่าน ShopeePay อย่างคุ้มเติมเงินไม่เกินหนึ่งร้อยบาทรับคูปองโบนัสฟรี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เติมเงินไม่เกินห้าร้อยบาทรับคูปองโบนัส ฟรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมาเดี๋ยวเจมก็จะมาเติมให้ดูนะ ก่อนอื่นเลยก็เข้ามาที่เว็บเติมเกม .com นะแล้วก็เลือกนี่เกม อาร์ โอ วี เกมที่เรารักนี่ อาร์ โอ วี MOBA นะจ๊ะแล้วก็เลือกเกมครับผมแล้วก็ login พอเรา login เสร็จแล้วนะให้เลือกชำระเงินผ่าน ShopeePay เพื่อรับคูปองเพิ่มขึ้นนะนี่เห็นป่ะมันมีบอกเลย อันแรกสุดแล้วผม รับคูปองพิเศษทุกๆการเติมดิถ้าไม่เกินร้อยบาทจะได้รับคูปองเพิ่มห้าสิบ ไม่เกินห้าร้อยได้รับคูปองเพิ่มยี่สิบนะมาเจมก็จะมาเติมทางด้านของเก้าสิบให้ดู นี่ ชำระเงินปั๊บ อันนี้ของเจมมันก็ให้สแกนหน้าโบ๊ะง่ายมากเลยถ้าเราแต่เราต้องมีเงินอยู่ใน ShopeePay นะผมก็จะได้เก้าสิบเก้าคูปองบวกห้าสิบคูปองเป็นไง น่ากดทุกอันเลยนะเพราะว่ามันเพิ่มทุกอันเลยนะถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยบาทจะได้ฟรีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เกินห้าร้อยจะได้ฟรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเจมขอจัดแพ็คห้าร้อยสักหน่อยละกัน แล้วก็จัดไปเลยอีกห้าร้อยบาท โบ๊ะเข้าไป คือง่ายมากครับผม เสียตังค์ง่ายมากนะแล้วก็เจมจะเหมาทุกอันเลยนะลดขนาดนี้ไม่เติมได้ไงล่ะพี่น้องก็นี่นะเติมมาแล้วเรียบร้อยนะผมแปดร้อยแปดสิบเจ็ดคูปองโอ้โหคุ้มสุดๆกับแบบกิจกรรมนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถไปเติมกันได้ โอ้โห จับจองใช้สอยกันละมันมือก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะใครที่อยากเติมแล้วได้คูปองเยอะๆเจมก็แนะนำเลยนะผมวิธีนี้นะเติมเกม .com ตั้งแต่วันนี้ถึงห้าธันวาคมนะไปแล้วไปชมเกมกันเลยครับผม มาผมอันนี้เจมก็จะมาเล่น rank คอนเอ่อ rank คอนต้นนะผมประมาณ ยี่สิบสามสิบ ดาว เนื่องจากเล่นตัวหลักแล้วโอ้โหท้อจริงๆท้อจัดเลย อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของวันเดอร์กับ โอ้โหเหมือนในหนังเลยซุปหลุด วันเดอร์กับ Batman ช่วยกันสู้ซุป สองหนึ่งไม่น่าจะไหวน่าต้องมีเดลแฟต กับโจ๊กเกอร์มาอีกถึงเอาอยู่ดีไม่ดีก็ไม่อยู่นะ เฮ้ย ฆ่ามันเพื่อน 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 แล้วกูมาแล้วกูมาโอ้โหเพื่อนพอกูจะมาแม่งตายละ สวยสวยได้บรรลุได้บรรลุซูเปอร์แมนกลางแรกซับ ไม่คุ้มนะแต่ถ้าเพื่อเอาความสะใจอะได้อยู่แต่ถามว่าคุ้มไหมเจมมองว่าไม่คุ้ม ซับแรกกลาง บางคนอาจจะบอกเอ้ยแลกเลยแลกเลยคุ้มเราต้องดูด้วยนะผมถ้าแบบว่าเราแลกแล้วได้ตัวอะไรอย่างเช่นถ้าตัวอะไรได้ป่าและแลกตัวนั้นไปอ่ะคุ้มทุกเลน เพราะป่าคือตัวทำเอ้ยแต่แต่ patch นี้น่าเป็นทางด้านของ carry นะผม ถ้า late game อ่ะ ถ้าเราฆ่า carry อีกฝั่งได้อ่ะคือเรา chill เลย เฮ้ยมันไม่ purify ไม่ purify เพนอยู่กลางนะอันนี้ อ้าวแล้วเองมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วกูไม่ได้คิวโอ้โหเหลือเชื่อเอ้ย โอ้โห โอ้ยโดนลาดอีกไม่ได้คิวเจมูสาจะไม่ ulti ไอ้เหี้ย โอ้ assist อีกแล้วกู ไม่เป็นไรครับผม แล้วดึงไอ้นี่โดนอีกไอ้ ดึงทางด้านของเอ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหอ่ะ โดด อย่าบอกนะว่า อ้าวล่วง อย่าทำกูโอ้ยเจ็บ โอ้โหลิกเตอร์งัดไม่โดนเลยสองทีเพื่อน งัดไม่โดนก็กลับบ้านนอนดีรออะไรอะ แล้วทำไมแลดไม่เคลียร์บนอ่ะเพื่อนโอ้โห กูสารับกลางให้ยังไม่เคลียร์บนนะ ขอตัดมาออกทางด้านของโอมิอาร์มก่อนเลยนะ ตายหนึ่ง ไม่ทำไมไอ้ ทำไมฮายามึงไม่ออกของชิ้นต่อไปวะสองพันหกมึงออกของได้แค่นั้นเองเหรอ คืออะไรวะน่ะ อ๋อแสดงออกดาบม่วงเพราะดาบม่วงไอ้ไอ้นี่มัน ของทำมันแพงนะเป็นพันเลยนะ โอ้ยทำเมื่อกี้ใส่นะน่าได้อยู่ เดี๋ยวดักนะ มาแน่ โอ้ยแม่งเอ้ยทีเดียว ไม่ละฮายาทำไมถึงออกอ่ะเพนมันไม่ได้แก๊งบนเลยอ่ะมันออกไปเหมือนมันเป็นไอเทมฟรีอ่ะถ้าเราจะออกอ่ะคือเราชนเลนหรือไม่เราก็โดนมันแก๊งบ่อยๆนะถึงออก แต่อันนี้มันไม่โดนเลยเลยอ่ะไม่รู้ว่ะ เริ่มหลอนแล้วเนี่ยตอนนี้เจมเริ่มหลอนแล้ว หาคาเฟ่ก่อนเอ้ยหาเซริก้าก่อน นี่ยังไม่ได้ ulti เลยนะเชี่ยแค่ปาแมทเทลแลนกับ skill แรกเห็นป่ะบอกแล้ว patch นี้มันแรงนะผม เขาบอกว่ามันปรับให้แบบสมดุลแต่เจมรู้สึกว่าเหมือนมันจะแบบแรงขึ้นนะ มันแรงขึ้นแบบว่า skill skill ทุก skill แรงขึ้นแต่ไอ ถ้า skill สองอะไอระเบิดครั้งที่สองมันเบาลงครับผมจากยี่สิบสี่เปอร์เป็นสิบสองเปอร์นะ แต่ว่าแรงขึ้นทุก skill เจมว่ามันก็เหมือน buff นะไม่รู้ดิเจมมองว่าเหมือนมัน buff เดี๋ยวเจมจะดัก carry เขาอย่างเดียวเลยนะ อันนี้อันนี้เราจะเลงป่าเดี๋ยวเขาต้องมาฟาร์ม red
Keep to the shadows.
เฮ้ยเฮ้ย เบล ตายปะ โอ้โหทีเดียวเออเบามากเลยปะเฮ้ยเฮ้ยมึงอะไรบอลลูนเด็ก มึงอะไรมึงรู้จักวันเดอร์บวกซูเปอร์แมนปะเอ้ยวันเดอร์บวกแบทแมนดิซูเปอร์แมนอะไรวะหลอนอะไรในเจม เห็นปะฮายามันเหมือนออก item ฟรีอ่ะมันไม่ได้สู้กับเพนอ่ะ มันไม่ได้สู้กับเพนไม่ได้สู้กับลิเลียน่ามันออกมาทำไมวะไม่ออกของกด carry ต่อไปเรื่อยๆ ให้ออกของแก้ทางไม่ออกของเพื่อไอเวน skill สองมาเบามากเลยถ้าเป็นตะกอนคือตายนะ ข้อเสียคือเราจะหามันจะหายไปประมาณสิบเปอร์นะ เดี๋ยวเขาต้องมาเอาบู โอ้โหแรงจัด แรงแบบแรงเวอร์แล้วยิ่งเราถ้าได้มังกรนะบอกเลยหัวนี่ลุสอะ นี่ไงบุรุษเหล็กเหรอบุรุษเหล็กเหรอได้เหล็กแน่ และ ulti Batman เหลือมัน cooldown แค่แปดวิอะเก้าวิอะ บุรุษเหล็กเหรอบุรุษเหล็กต้องเจอไอ้ดาบเอ้ยอะไรอะ ต้องเจอไอ้มืดเจ็บสักหน่อย เบะ เล่นกับใครไม่เล่น <laughs> เล่นกับ เล่นกับแบทแมน I am Batman ขอยี่สิบคิวเดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อน อันนี้เจมหยุดฟาร์มนะเจมจะไล่ข้างเดี๋ยวละ โอ้โหทีเดียวหาย หกสิบเปอร์ได้มั้งเมื่อกี้เจมเห็นอยู่แวบๆเอ้ยป้อมบนเพื่อน ล่วง
Justice will always prevail.
ถอยมาถอยมาถอยมา ลิกเตอร์มึงงัดดิเพื่อนเชี่ย โอ้โห จริงๆลิกเตอร์ไม่ต้อง ulti ละงัดงัดไปก็ได้นะเมื่อกี้ น่าจะอยู่ในบูโอ้ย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  I am Batman ฮะไม่โดนได้ไงอะ
Onslaught.
อะไรวะนะ
An ally has been defeated.
ตอนนี้กี่คิวสิบเอ็ดคิวโหอีกแปดคิวถึงปะวะน้องๆ
Your team has destroyed a tower.
เยอะจัด
Got this.
เชี่ยวไหววะสองสี่ อุ้ย โอ้โห skill หมดพอดี ลน บักบัก โอ้ยเริ่มเจ็บ
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
An enemy has been defeated.
โอ้โหไม่โดนถ้าโดนเจมใส่เลยนะเมื่อกี้ถึงอยู่ในป้อมก็ตายนะ อยากแรงต้องไปเอาไอ้นี่ครับผม
Abyssal Dragon.
ชิ้นสุดท้ายเป็นตายเกิดอันนี้เจมไม่ได้ฟาร์มนะเจมวิ่งหาอย่างเดียวเลยนะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะไอ้เนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสู้อ่ะ
Our Might Golem has keep an eye on
เอาเลสดิเอาเลสอีกฝั่งมาดิเพื่อน
enemies. Might Golem.
Watch yourself.
ซุปแม่งดันพังเลยวะ
Slayer has been defeated.
เชี่ย <laughs> ค่าสู้ได้สี่สิบบาทเป็นไงอะบอกแล้วอย่ามาสู้กับแบทแมนข้าคือบุรุษแห่งรัตติกูล คล้ายกับปฏิกูลนะไม่ใช่
Legendary! An enemy has been defeated.
น่าสงสาร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่าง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 
Legendary!
Advance on the enemy. Superman.
I am Batman มาว่ะ ฮายาฮายาปลาซุปที่เดียวก็น่าจะตกแล้วนะเครื่อง
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Your team has destroyed a tower.
โหตอนนี้เจมไม่ได้ลวงไอ้นี่เลยอ่ะไม่ได้ลวงไอ้คาเฟ่ไอ้เซริก้าเลย
Legendary!
อ้าวแจ็คพอต
Ally has been defeated.
บอกแล้วอย่าโดดเล่นไม่ฟังไง
Legendary!
อันนี้คือเจมเจเจมเอาสนุกแล้วนะ คือเจมไม่ได้ทำเออเขาเรียกว่าไม่ได้เอาป้อมอ่ะ
Our Sage Golem has not respawned.
โหแม่งใช้มานาโคตรเยอะเลย เซตเทมแป๊บ จริงๆให้ทาร่า sup และ sup off น่าจะดีกว่า อ้าวเขาเรียกว่าเกม ถ้า Batman จะเล่นง่ายก็ต่อเมื่อป้อมบนมันแตกไปป้อมเนอะเห็นปะเราสามารถเข้าไปวิ่งเล่นในบ้านเขาได้อะ ไม่มีตัดเลือด
Destroyed a tower.
ปั๊บ
Enemy ultimate.
ชิบหายแล้วกู เจมน่าจะตายวะ
I felt worse.
และเจมกดขายของไม่ติด โอ้ยเซ็งว่ะชา โยนสรุป
An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวยแล้วจบบ้านแล้วโอเค จี จี สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นนะผมไฟท้าย โอ้ อยากให้ถึง ยี่สิบ ตัวแต่ก็ไม่ถึงนะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับทางด้านของ Batman
Half these
เนี่ยผมก็เป็น เอ็ม วี พี ผม damage สามสิบเปอร์ไม่ได้เล่นช็อตท้ายไม่ถึง ยี่สิบ kill ด้วยอ๋อเออมาเล่น rank พวกนี้ก็ดีนะ ไม่ปวดหัวผมมาเล่นคอนต้นดีกว่า โอ้โห ไปเล่นเจ็ดสิบดาว โอ้โห เล่นเจมปวดหัวเลย ก็ประมาณนี้ผมสอบแบบ Batman patch ใหม่นะ โอ้โห เป็นไง นี่เพิ่งเห็นว่าซุปตายเป็น สิบสาม ตัวบอกแล้ว อย่ามันสู้ไหวนะผมวันเดอร์แบทแมนปราบซุป <laughs> เป็นไง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมถ้าให้เจมเล่นตัวอะไรเนี่ย สามารถบอกกันได้นะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ